สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ดนะครับ ปี หกสี่ ครับ เมื่อคืนเยอรมันมาตัวรองครับ มาหนึ่งครับ ก็อุตส่าห์เปิดเมื่อวานนี้เปิดเปิดมา หกสี่ ตัวไม่มีไม่เหลือไม่หลงเหลือสักตัวนึงเลย แต่ดีที่มันยังไม่หายหมดคือโอแสดงว่าเออมันลำไรลำไรบ้างมันก็ยังมาเพราะมาตัวรองนะครับ ก็ท่านใดชอบแนวทางการวางเลขของผมนะครับ กดติดตามไว้กด subscribe ไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเนาะกรณีมีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญมาก รบกวนจะกดข้ามเนาะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ <laughs> เยอรมันวันนี้เด่นสุดสี่ครับผม รองเก้าครับ ชอบสี่มากกว่าเก้าเล็กน้อยถึงปานกลางครับศูนย์สี่ครับ สามสี่ครับ สี่สี่ครับ เยอรมันออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ห้าสี่ครับ หกสี่ แล้วก็ เก้าสี่สี่เก้า ครับผม ร้อย มัดเก้าครับร้อยมัดเก้า โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับ แล้วมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงเยอรมันเปิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบ โอกาสที่จะมาท้ายสี่บนล่างเป็นไปได้นะครับ ไม่ท้ายสี่ก็ยังท้ายเก้าคงเดิม <laughs> ผมก็เลยจับทั้งสี่ทั้งเก้านะครับ ขอให้มา มันเปิดเรียงกันเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ศูนย์เก้า โอกาสที่จะปิดเป็น ถ้าปิดพี่น้อง พี่น้องของสี่ก็ห้าสี่ ห้าสี่สี่สี่ แล้วก็ สามสี่หกสี่ ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ มีอยู่สองอย่างครับ ในเมื่อท่านรักที่จะเล่นแล้ว พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ ตามมาแล้วกรุณาอย่าบ่นครับ ด่ามาด่ากลับนะครับ <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับ กวนตีนมากวนตีนกลับนะครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีสวัสดีครับ แล้วเจอกันดาวโจนส์ครับ